กำลังทำเชื้อเห็ดปลวกชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกชนิดเลยนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่เชื้อเห็ดปลวกครับ ก็สิมีปลวกเป็นตัวเป็นตัวอยู่นะครับ สังเกตเด้อ สิมีปลวกครับ นี่ ปลวกที่ออกมาจากดอกเห็ดนั่นแหละครับ อันนี้เห็ดตับเต่าครับผม เห็ดตับเต่า หรือเห็ดเผิ้งถ่านนะครับ เบิ่งเส้นใยนะครับเด้อ นี่ เส้นใยเชื้อรา งามขนาดครับผม นี่เห็ดระโงกเหลืองครับ เชื้อเดินดีขนาดครับผม เป็นใยเป็นใยอยู่ ตัวนี้เห็ดระโงกขาว ทางนี้ก็ระโงกขาวครับ เห็ดใหม่อันนี้ ทางนี้ทำใหม่ครับ ตัวนี้เป็นรวมนะครับ รวมขาวกับเหลือง นี่ มาดู ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง นี่ก็สวยเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเห็ดก่อ เห็ดก่อ เห็ดไค ใยเดินสวยนะครับ ปิดท้ายด้วยเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เนี่ย เห็ดเผาะก็สิมีใยเป็นสีดำๆ อยู่นำนะครับ ลักษณะของเชื้อเห็ดเผาะตัวเนี้ย